ถึงหน้าแล้งมากะน้ำบ่อกะบ่พอใจเนาะ มันก็แห้งไปติ๊กๆบางทีมันมีน้ำใจมันก็ลำบากเนาะเรื่องน้ำเนี่ยมันจึงเป็น ปัจจัยที่สำคัญขนาดนักเนาะ
แต่ก่อนนี่น้ำมันบ่ไข่เพียงพอน้ำแห้ง
หน้าแล้งกับปัญหาเขาบ่ให้ใช้น้ำเพราะว่าเขาขางน้ำ เพราะว่าน้ำบ่อเขาจะแห้ง
นี่ก่อนมามันก็ถึงว่า ตื้นเขิน หน้าแล้งบ่มีน้ำเลย
โดยพื้นที่เทศบาลตำบลเชียงม่วนอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่ของต้นน้ำของลำน้ำยม ซึ่งปัญหาการจัดการน้ำในชุมชนของเราก็คือในฤดูฝน จะมีในส่วนของน้ำหลากนะครับท่วมในส่วนของพื้นที่ส่วนฤดูแล้งนะครับเราจะไม่มีน้ำเพียงพอในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับโดยทางจังหวัดพะเยานะครับและเทศบาลตำบลเชียงม่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเชียงม่วนนะครับได้พร้อมใจกันนะครับในการที่จะสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ตามศาสตร์พระราชานะครับเป็นการชะลอน้ำไม่ให้ไปท่วมฤดูฝนนะครับแล้วก็นะครับกักเก็บน้ำในการที่จะใช้อุปโภคบริโภคทำการเกษตรในฤดูแล้ง
ที่ทางญาติที่นี่เก็บเก็บครับเก็บน้ำไว้หน้าแรกนี่มันจะเป็นสิ่งที่ดีจ้ะ พอน้ำนี่มันจะยิ่งขึ้นแถวเหนียว การที่เขายากการเกษตรก็สะดวกสบาย มันก็เป็นที่ที่ดีที่ดีดีที่สุดละจ้ะ
โอเคเพราะว่ามันจะ มีผลดีนะเพราะว่าปลูกผักปลูกไม้มันจะมีมีอันน้ำใจตลอดปี
น้ำบ่อที่ชาวบ้านเคยแห้งมันก็ มีน้ำมา อีกอย่างก็เป็นที่แหล่งที่พ่อพันธุ์ป่าด้วย ชาวบ้านก็ประทับใจกันนัก
ตั้งแต่ปนเนี้ยอันนี้ ฝาย แกนดินขึ้นมาเนี่ยมันก็ดีเนาะ ชาวบ้านก็มีน้ำมีตาได้ใจปลูกผักพืชสวนครัวก็ได้กินไปในครอบครัวเนาะ มันก็สบายขึ้นขนาดนักอะ แมลงมาก็ละอ่อนก็มาเล่นน้ำเล่นหยังนี่ไปถ่ายรูปถ่ายหยังกัน ก็ถึงว่า ขอบคุณขนาดนัก
ใส่ข้าวโพดไว้ใส่สวนลำไยก็มี นอข้างมันนี่โน่นนี่ที่มันสูบใส่ ใจน้ำหมูนี่ล่ะถ้าว่าน้ำนักเองก็เจ้าบ้านก็บ่ได้ร้อนใจกันไปเลย จากนี้ไปก็สบายสบายสบายเลยนะ
นี่มากันที่นี่ล่ะโอ้ช่วงต่อไปนี่ชาวบ้านบ่ได้เดือดร้อนล่ะ เรื่องน้ำกินน้ำใจนี่ มันเป็นสิ่งสำคัญแต่แต่
การเกษตรผลผลิตเขาก็จะได้ดีเหมือนกันเพราะว่าเขามีน้ำ